สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูแหม่มอีกแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆหยุดอยู่บ้านสบายดีกันไหมเอ่ย คิดถึงเพื่อนๆคิดถึงโรงเรียนคิดถึงคุณครูกันหรือยัง แต่คุณครูคิดถึงเด็กๆทุกคนมากเลยค่ะ อยากให้โควิดหายไปไวๆเด็กๆจะได้มาเจอกับคุณครูมาเล่นกับเพื่อนๆที่โรงเรียนต้องสนุกมากแน่ๆเลยค่ะ และวันนี้คุณครูแหม่มก็จะมาพาเด็กๆไปเรียนรู้พยัญชนะไทยทั้ง สี่สิบสี่ ตัวกันค่ะ คุณครูแหม่มมีคำคล้องจองกอไก่ถึงฮอนกฮูกมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว มาท่องแล้วก็ฟังไปพร้อมๆกันนะคะ กอเอ๋ยกอแม่ไก่ ฟักขอไข่อยู่ในเล้า ขอขวดรายล้อมเรา คอควายเทาเขาโงงอ คอคนนักเดินทาง คอระฆังตั้งในหอ งองูขดชูคอ จอจานรอใส่ข้าวปลา ชอชิงดังเพราะพริ้ง ชอช้างวิ่งเข้ามาหา ซอโซ่ล่ามซุงมา ชอเชอป่าขึ้นเคียงกัน ยอหญิงงามกิริยา ดอชฎาลายเชิงชั้น ตอประตักปักแม่นมั่น ถอฐานนั้นใช้มารอง ทอมณโฑพับเพียบฟัง ทอผู้เฒ่านั่งพลางมองจ้อง นอเนนบวชเรียนท่อง ดอเด็กต้องขยันดี ตอเต่ากระดองแข็ง ถอถุงแบ่งของมากมี ทอทหารฝึกเร็วรี่ ทอธงนี้ของชาติไทย นอหนูวิ่งขวักไขว่ บอใบไม้เขียวสดใส ปอปลาเวียนแหวกว่าย ผอพึ่งได้น้ำหวานมา ฝอฝาเตรียมปิดไว้ พอพานใส่พวงมาลา ฟอฟันขาวจริงหนา พอสำเภามาจากแดนไกล มอม้าไหนของน้อง ยอยักษ์จ้องเขี้ยวงงใหญ่ รอเรือพายล่องไป ลอลิงไต่ว่องไวจริง วอแหวนสวยล้ำค่า สอศาลาให้พักพิง สอฤษีบำเพ็ญนิ่ง สอเสือวิ่งกระโจนมา หอหีบเก็บของไว้ ลอจุฬาไทยโผขึ้นฟ้า ออ่างใช้เลี้ยงปลา หอนกฮูกจ๋าทำตาโต เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ พอจะท่องได้ พอจะจำได้ไหมคะ ให้เด็กๆไปฝึกท่องฝึกอ่านทุกวันนะคะ แล้วอย่าลืมอัดคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักมาฝากคุณครูแหม่มด้วยนะคะ คุณครูแหม่มจะรอชมว่าเด็กๆเก่งไปถึงไหนแล้ว และครั้งหน้ามาติดตามว่าคุณครูแหม่มจะมีอะไรมาฝากเด็กๆ สำหรับวันนี้ คุณครูแหม่มลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย